เอาละฮะหวัดไม่ดีทุกคนกันเลยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม ARK อีกแล้ว หรือเรียกกันเต็มว่าเกม ARK <laughs> มุกนี้มีคนเล่นยัง มีคนเล่นยัง เฮ้ยถ้ามีแล้วก็ไม่เป็นไรเราเล่นซ้ำกันได้ไม่เป็นไร จริงๆตอนแรกผมจะเล่นแบบออนไลน์นะแต่พอดี ไม่รู้ว่า เขาเล่นเซิร์ฟไหนกัน แล้วก็บางที ตอนนี้ผมก็ยัง เล่นไม่ค่อยเป็นด้วย ก็เลยน่าจะมาลอง warm อีกสัก แป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะมาเก็บประสบการณ์ก่อนเก็บ EP ก่อน มา ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาตอนกลางคืน หูอะไรอะ ผมจำได้ <laughs> ครั้งที่แล้วเปลี่ยนไม่ได้กดเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทย แม่งเอ้ย เครียดเลยเครียดเลยเนี่ยกระบองอันนี้เหมือนจะเป็น เหมือนผมอ่านเจอว่าเอาไว้แบบ knocking เอาไว้ทำสลบใช่ไหมเนี่ย เอาไว้จับสัตว์ใช่ไหมจับสัตว์ใช่ไหมเฮ้ยจับสัตว์ จับสัตว์ใช่ไหม ได้ ผมว่าผมจะมาสร้างบ้านอีกดีกว่า มันดูแบบ บ้านเราดูมันกระจอกงอกง่อยเลยอะ อู้ อู้ หัว เฮือมันกระตุกเล็กน้อย เอออ่ะเออเออเอออ่ะ เดี๋ยว กระตุกกระตุก <laughs> แป๊บนะ ขอปรับก่อน อ่ะเรามาสร้างบ้านเราเพิ่มดีกว่านะฮะ ให้มันดูแบบกว้างใหญ่นิดนึง นะ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ แล้วใครมีแบบเซิร์ฟไหนแบบเขาเล่นกันนะคนไทยเอาเป็นคนไทยนะที่แบบสามารถสอนผมได้นะ แบบ บอกได้นะครับบอกใต้คลิปเลยเม้นมาเลย เราไปหาฟางกับไม้ก่อน หาฟางกับไม้ก่อน เฮือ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  ชูดึบ ฟางกับไม้ เอาฟางมาฟางมาก่อนฟางมาฟางมาฟางมา แล้วก็เอาไม้มาเอาไม้มา เก็บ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  บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่และเชือก ทำไมมันแหลกเอาตาเนี้ยพลาดแล้วไม่แหลกเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับคอมผม เล่นแล้วโหขัดอารมณ์เลยอะโหแบบ มันขัดอารมณ์อะ เดี๋ยวผม ว่าจะไปล่าไดโนเสาร์ดีกว่า ขอนี่เก็บไว้ก่อนครับ สักครู่สักครู่ เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงใช่ไหมเจอแล้ว มันมีของเยอะมากเลยเนาะ เราได้กล่องแล้ว จึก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 เอามาเก็บเอามาเก็บมาเก็บมาเก็บ ตื่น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  เฮ้ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ เอ๊ะ อย่าเพิ่งเซอย่าเพิ่งเซใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆน้องสาว เราไปข้างล่างเนี่ยนะง่ายดี ง่ายต่อการเก็บ อ่ะ เยี่ยม นี่ เอา เบอร์รี่เก็บไปก่อน เบอร์รี่ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เอาเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน ไม้เราก็ มีเยอะแล้วเอา หินนี่ก็หนักเหลือเกิน เอาหินมันหนักก็เก็บไว้ นะ ตัวเบาแล้วตัวเบาเลยตัวเบาเลยเหมือนกระเป๋าตังค์ผมเลยนี่ นี่นี่ กดแล้วกู ไม่ใช่นี้ เอ๊ะครบไม่เอาออกอันนี้ ไม่ใช่ละ ไม่เอาละ อันนี้เอาไปออกไป ออกไป ออกไปก่อน เอาเชือกอีกอะเอาเชือกอีกอะ เฮ้ยผม อยากไปล่าสัตว์แล้วอะ เราเฮ้ยเราเข้าป่าดีกว่าครับเราเข้าป่าเฮ้ยตัวอะไรเห็นเงาแป๊บๆ เฮือเฮือ เดี๋ยวเก็บก่อน อ๋อต้องถือ เป็นนี่ก่อนมือเปล่าผมเก็บได้ เกมนี้มัน แบบสมจริงจริงๆเลยนะผมว่านะ เราเข้าป่าดีกว่าครับ เฮ้ยโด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  โดโด มึงตายซะมึงตายซะฮุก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 ะ เนื้อมาเอาเนื้อมึงมาฮะ อะไร อะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้มึงมาทำไมเนี่ยไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้เฮ้ยช่วยด้วย เออ เออเออ เออเออ เออเออเออไงละมึงไงละมึงบังอาจโอ้โหสเปดเหรอเออกระจอกเฮ้ยแมงปอแมงปอ ตกใจ โอ้ย ตาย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  เหนื่อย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  เฮ้ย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  เฮ้ย อันนี้เบอร์รี่สีม่วงนี่เหมือนเฮ้ย นี่คืออะไรวะเนี่ย แดกแม่ง แดกแม่ง ผมว่าเราควร up speed นะวิ่งไวให้เร็วกว่านี้ คิดเหมือนกันไหม ผมชอบเอาวิ่งหนี เฮ้ยแต่ว่า ไงดีอะ น้ำหนักเหรอ หิวน้ำ อาหารออกซิเจน ให้ว่ายน้ำแล้วคงไม่จำเป็นต้องใช้ปอดเยอะมั้งเราแค่ลงไปดำน้ำเฉยๆดังนั้น เอาเป็น เดี๋ยวก่อน มันหิว น้ำหนักแล้วก็ยังนั้นอยู่ ดังนั้นที่จำเป็นผมว่าน่าจะเป็น วิ่งเร็วมันเพิ่มที่เท่าไหร่อ่ะ ศูนย์จุด โหน้อยจังอะ ตรงนี้ผมอัพนี่ดีกว่า เลือด ให้เราตายยากๆโหพลาดเลย เสียดายอะ ไม่เป็นไรครับเราค่อยไปนั้นใหม่ ก่อนอื่นเราต้องเอาเนื้อมาย่างก่อน เนื้อ ที่จริงผมควรดับไฟไว้ก่อนไหม ใช่ไหมมันจะได้ไม่เปลืองไม้เนาะ กูโง่ตั้งนาน <laughs> เฮ้ยมันกระตุกอะ ไม่ใช่มันไม่ใช่สิ มันนี่มันกระตุกสิ รออีพิกแม่งเลยมันไส้ อันนี้คืออะไรเนี่ย วุ่นวายเหลือเกิน ช่างมัน เราก็ไปนี่แหละ ไป เฮ้ยผมต้องคาบหอกไปก่อนเขาบอกว่า หอกมันสามารถพังง่าย ดังนั้นผมจะคาบเผื่อไว้ มันต้องใช้ ไฟเบอร์ใช้เชือกอีกดังนั้น ผมต้องไปเอาเชือกก่อน เพื่อป้องกันเผื่อเจอไอ้เต้าตัวเมื่อกี้อีกมันมาอาจมาทำร้ายผม ฮะ เดี๋ยวหาก่อน มาเก็บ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  เก็บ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 ให้หมดเก็บให้หมด แล้วก็กินเบอร์รี่ไปแล้วก่อนแล้วกัน กินนี่ดีกว่า กินเนื้อ เนื้อเน่าเอาทิ้งไป ไร้ประโยชน์มากๆกินไปก่อน โอเคโอเคพลังงานเราพร้อม หิวน้ำเยอะ มันมีแบบที่เก็บน้ำไหม มีที่เก็บน้ำไหม หิวน้ำตลอดเลยอะ ไป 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 มีเสียงหายใจสมจริงมากๆเลยครับ เรามาเข้าป่าดีกว่า ผมถืออาวุธป้องกันตัวไปก่อน เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นผมจะได้ตั้งหนีทัน เฮ้ยเฮ้ย บรรยากาศมันน่ากลัว ทำไมภาพมันแปลกๆอ่ะ ทำไมภาพมันแปลกๆอะ เฮ้ยเอาไหมทุกคนเอาไหม เฮ้ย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 มันเอาแล้วมันเอาผมแล้วมันเอาผมแล้วไอ้กิ้งก่าไอ้กิ้งก่าไอ้กิ้งก่ากิ้งก่าอุกะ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  กระจอกมากเลยเจ้าเนี่ย จะเล่นกับพี่เหรอจะเร็วไป100 ปีน้อง เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเฮ้ยเฮ้ย what มันมืดอะมีไฟฉายไหม มีไฟฉายไหมครับเนี่ย เดี๋ยวผมต้องหาก่อน เดี๋ยวมันป่าไผ่ เอา มันทะลุเฉยเลยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วมันเอาผมแล้วมันเอาผมแล้วเจอได้เจอได้ไอ้กิ้งก่าไอ้กิ้งก่ากิ้งก่ากิ้งก่า เอาสิเอาสิแต่ว่าอะไร กระจอกมากเลยฮุกะฮุกะฮุกะอุเนงมาอุเนงมา เฮ้ยเฮ้ย นี่ผมเจอแต่ตัวนี้ตลอดเลยนะ เก็บก่อนเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนครับ จึกจึกเฮ้ย เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย เราต้องนี่ผมหลงใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวผมจำก่อนเดี๋ยวผมหลงกับทางหาทางกลับไม่ได้ จำไว้ว่าเราตรงอย่างเดียวครับเราตรงอย่างเดียว ทฤษฎีผมไงก็ตรง ไม่หลงแน่นอน มันจับไดโนเสาร์ไงอะเฮ้ยต้องใช้กระบองตีใช่ไหมจับไดโนเสาร์อะ เดี๋ยวหากระบองก่อนอยู่ไหนวะ เฮ้ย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 ไหนวะไหนวะไหนวะเฮ้ยไหนวะไหนวะอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย งูงูไอ้กูก็งูไอ้เฮ้ย แม่งเอ้ยตกใจมาไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะ โอ้ย ขี้เกี้ยว โอ้ เราไปเฮ้ยเจอแสงเจอแสง เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรตัวใหญ่ตัวไหลโอ้ยมันตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ ผมไม่น่าสู้ไหวแน่ๆเลยอ่ะ ผมไม่มันแอบไปมัน ดูหน้ามันสิ ดูหน้ามันสิ ดูหน้า หน้ามึงน่า หน้ามึงน่ากลัวกว่ากันไดโนเสาร์อีกเนี่ย เอ้ยดูดิ ไป เราสำรวจป่าต่อครับ เก็บก่อนเก็บไปพลางๆก่อนครับถือว่าเป็นการเก็บเลเวล เก็บเลเวลไปในตัว เก็บเลเวลอะไรเนี่ยของเต็มเหรอ กินก่อนกินก่อน ผม เนื้อเรายังมีอยู่ไหมยังมี10 กว่าอันน่าจะยังอยู่ได้นะครับ กินไปก่อนอะพลังชีวิต เราน่าจะยังอยู่ได้อยู่ หุย อ้าว เอาไงดี เฮ้อ เราตกไปเราตายแน่ๆเลย เฮ้ยผมอยากฆ่านกอะ อยากฆ่านกอะอยากจับไดโนเสาร์ด้วย ไอตัวนี้มันเวลอะไรอะขอดูก่อนขอดูก่อน เดี๋ยวขอครับเผื่อไว้ก่อนเผื่อมันพังครับ เผื่อมันพังผมจะได้เอาชีวิตรอดได้ สัก2 อันเลย ติ้ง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  มา ดูก่อนเวลอะไร เฮ้ย เพิ่งขอดูเวลก่อน เวล3เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยมันจับได้อะจับได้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 ใช่ไหมเห็นรูปหัวใจเมื่อกี้ กูครับยังวะเนี่ย กระบองกระบองมากระบองมากระบองมา กระบองมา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  เออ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 จะไปไหนเออเออมึงนี่ ไอ้จะไปไหนจะไปไหน เออมันมึงจะเป็นสัตว์เลี้ยงของข้ามึงจะไปไหนจะไปไหนฮะ เอออย่าหนีดิ โอ้ไฮ วัดมึงโดดอย่างนี้เลยเหรอ มึงไปได้กูก็ต้องไปได้เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว ลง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 ไอ้ มึงจะไปไหน มึงไปไหนอุกะอุกะอุกะเฮ้ยโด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 ทุบแม่ง โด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 เฮ้ย เฮ้ยเราจับมันได้ใช่ไหม เราต้องทำไงอะ เราทำไงอะ นี่เหรอให้มันเหรอ ให้มันไงอะ งง อ๋องี้เหรอ มันก็กินเหรอ เหรอ งงแล้วจับมันยังไงอะ นี่มันหลอดไอ้มัน คือหลอดการตื่นเหรอ อ๋อมันมีสองหลอดข้างบนคือหลอดการตื่น แล้วให้มันกินอะไรอีกอะ ให้มันกินอะไรอีกอะ นี่เลยเนโคเบอรี่สีดำเอาแดกไปเถอะเอาคืออะไรวะ เอายังไง เดี๋ยว ผมต้องรอมันเหรอ เฮ้ยมันจะตื่นแล้วอะ มันจะตื่นแล้วอ่ะ มึงกินไอ้นี่ก่อน เฮ้ยมัน แย่แล้ว ทำไงอ่ะ มันจะตื่นแล้วอ่ะ มันทำไงให้หลอดไอ้ข้างบนมันเพิ่มอ่ะ สีอะไรมึงตะกี้ไอ้ งง เฮ้ย อ้าว ทันไหมเนี่ย เอา เฮ้ย มันตื่นแล้ว เอา กูไม่จับแม่งแล้ว อ่ะ ฆ่าแม่ง เฮ้ยมาโยมาโยมาโย เอาสิเอาสิไอ้แมงปอแมงปอไอ้แมงปอบ้าบ้าไหนวะไหนวะไหนวะ เอาสิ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 โอ้มันเยอะมากเลยเยอะมากเลย เอา เอาหุยหุย หุยหุยเอาเนื้อมาเอาเนื้อมาเนื้อมึงเนื้อมาเนื้อมา ไอ้เจ้าแมงปอเจ้าแมงปอเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย หุยหุยเดี๋ยว เข้าลงน้ำลงน้ำก่อนกินน้ำก่อน โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวกลับแคมป์ก่อนกลับแคมป์ก่อน กลับแคมป์ก่อน เอาเนื้อไปย่างก่อน โอ้ย พลังงานหมดนี่คือเหนื่อยใช่ไหม แล้วผมต้องทำอ๋อต้องรอ โอ้ย ให้มันจับยังไงอะ ทำยังไงให้ไอ้หลอดนั้นมันไม่หมดอะไอ้ที่มันหลอดการตื่นอะ ต้องทำยังไง ต้องทำยังไงวะเนี่ย เอาเนื้อไปย่างก่อน เฮ้ยผมอยากจับไอ้เจ้านกยักษ์เนี่ย ผมจับได้ไหมพอตีมันก็บินหนีผมอะ เฮ้ยเดี๋ยวเหนื่อยเราเหนื่อยละมาพักก่อน ลงน้ำ พักในน้ำ เราต้องแบบทำตัวเราทำตัวแบบเป็นจระเข้ครับแบบมองเหยื่อใต้น้ำครับ แล้วก็โผล่ไปแค่หัว แล้วก็มองหาเหยื่อเหยื่อของเรา เหยื่อของเรา เหยื่อของเรา โดโด้กูเอามึงก่อนเลย ขอเอามาเกียดไอ้โดโด้โดโด้อ่ะฮุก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 ะ แล้วกด E แล้วก็ใช้ อ้าวเบอร์รี่กูหายไปไหนวะ อ้าวหมดแล้ว อ้าว มันต้องใช้เบอร์รี่สีดำอ่ะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขอเปิด Google แป๊บนึง <laughs> เฮ้ย what ผมเปิดไปดู Google แป๊บเดียวกลับมาตายห่าเฉยเลย โอ้โห what the fuck ให้ตายเถอะ